สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะ ต่อเลยนะคะ เลขทีมนะคะ 0795225 ค่ะ 0795225 มาแล้ว มาแล้วแชร์เราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งคนสุดท้ายฮะ จัดไปโอ้ทีมงานคุณภาพสวัสดีครับสวัสดีครับ Hi bro Hi guys Hi everyone หนูเปิ้ลสวัสดีครับคาคาชิแชร์แล้วขอบคุณครับ เจ้าขอบคุณครับ แล้วก็เต้าเอ๋อขอบคุณด้วยนะ ธิดาวันสวัสดีด้วยครับ รักนะรักเหมือนกันครับ ขอบคุณช่วยแชร์นะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 4 เกมชนะ1มารอลุ้นกันว่า อันนี้จะชนะอีกเปล่า ใครแชร์คนแรก
ชนะ
ไอ้เต้าป้อนครับ ดีนะสวัสดีครับที่รักสวัสดีครับ
พี่เพชรต้องดูว่าใครเข้ามาใครชนะ
อันนี้คือตัวตึงหมดเลยเหรอ
ผมคนเดียวไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวคนอื่นมันใจ ด้วง นะโอ้โห เอาหัว ตัวไหนอีกวะเนี่ย ตัวไหนหมด
เขาอยู่กันคนละทิศละทางกันเลยเนาะ
โอ้มัน
โอ้ฉลามบุก
อยู่ เขาอยู่ข้างบน เขาอยู่เทิงเนี่ยตรงเนี้ย
ฟ้า ร้านฟ้า
อยู่กับพี่
เออต่อยมันต่อยมันต่อยนี่ไงมีปืนให้ใช้ต่อย นะ นี่มีปืนให้ใช้เหรอเห็นนะ
อยากเล่นน้ำขอเลขห้องมาเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พิเศษด้วยเจ้านัดกาเซียขอบคุณครับ เกรดน้อยแล้วไงเรียนด้วยใจไม่ใช่สมองขอบคุณครับ ขอบคุณช่วยแชร์
พูดดิ
อันนั้นคือชื่
เท่ดีว่ะ
อ Facebook
แต่เป็นด้วยใจไม่สมองนะ
อดกอดอะบอกเลยสู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะนาชนนท์บ๊ายบายครับฮะ เพิ่งมานะนาย
งาน งานอะไร
มาใหม่นะ สวัสดีชิเกลเขาสวัสดีครับ ฟ้ารอบนี้เราต้องกู้คืนละ5
งานเขา
ชนะ 1นี่มันก็เกินไป
ฟ้า
เฮ้ยพี่เตอร์อยู่ก็ชนะอยู่แล้วแหละโห
ออกเลย
ใจร้าย กระตุกอีกละ
ร่วง
เจ็บแล้วเสื้อเอซูมัน แล้ว โอ้ไม่
มีตัวบนด้วยนะ เออ
มันชุบเหรอเพราะมันชุบกันแล้วเรียบร้อยมาแล้ว โอ้โห พีเตอร์ล่วงไปแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรมันเจ็บหมดแล้ว
มาแล้วต้าเฟรมสวัสดีโฟกัสครับ
นี่ลืมไปมันเป็นยานี่หว่า ดักไว้ นั่นไงฉลาม นั่นแหละโอ้โหเขาหมด
พี่เฟรมเพื่อน เจ็บไอ้หลามเจ็บไอ้หลามซอยสวย
โอ้โห คนหล่อเซฟ
พี่เฟรมเก็บสองว่ะโคตรก๊อตอ่ะเก็บสาม
เฮ้ยเก็บตา เฮ้ยเก็บตา
เก็บสาม โอ้
พี่เฟรมสวย
ยไม่ทันว่ะ
สวยพี่เฟรมเก็บสามใช่ด้วย
เก็บสามแล้วไม่สองสองฟ้ามันก็สองเหมือนกัน มาเอาปืนไปเออ
อ๋อนี่คนนี้เหรอฟ้า
เอาดีเซิร์ตไปดีกว่า
เนี่ยที่สุดอยู่ไหนวะ แต่ไม่เป็นไรปืนนี้กัน
อยากเป็นหวานใจพี่เฟรมจังต้องมาทุกวันค่ะ แล้วก็ขอวันละหนึ่งแคปชั่นพอ แบบว่าเป็นแคปชั่นจีบอะแบบหยอดๆอะ เฟรมชอบคนหยอดชอบคนตลกร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เพราะว่าชีวิตเรามีทุกอย่างแล้วนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีเพื่อนที่ดี มีครบหมดแล้ว เหลือแต่แบบแฟนดีๆ ก็คือไม่ต้องดีมากไง เอาความสุขมาก็พอ
หา
เขาบอกว่าการมีแฟนนะคะ ไม่ใช่การทำกำไรนะคะ อันนี้พี่ซันนี่บอก
หาไปกี่ชาติก็หาไปเถอะพี่เฟรมอ่ะ
ไม่ต้องหาคนที่แบบ ไม่ต้องหากำไรจากความรักฮะ เขาเรียกว่า
เฮ้ย เสียงไม่ใครไปแล้วว่าผม
<laughs> เสียงมา ไอ้โอ้
ตัวกลาง
สองตัว
เลย
ได้รับแฟนตัวยงแล้ว จัดไปเลยค่ะ แฟนตัวยงเหรอคะ เดี๋ยวขอเอาลิงก์อันนี้ให้แป๊บนึง คนไหนได้แฟนตัวยงก็ทักแชท Facebook ตัวนี้นะคะ
ได้ปืนพี่เฟรมมาเล่นละบอกเลยคิว สวย
พี่เตอร์หลัง
รอเฟรมตายแล้วก็ไปเอาปืนเหรอ
เอ้ยไอ้บอกก่อนบอกก่อน
หลังดาวหลังดาว
เราพี่เฟรมตายแล้วแบบปืน
หลอกล่อให้เฟรมไปตายแล้วก็วิ่งไปเอาปืนเหรอ
ไอ้คนท้ายเดี๋ยว ไหนวะ
Say hi, hi guys, hi everyone. การตั้งค่าเหมือนเดิมจากกาลิน่าเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
เพื่อเข้าทีละสองตาได้ไหมสองตาเว้นสองตาเว้นได้ไหม
แฟนตัวยง
ไม่เออจะเข้ามาทำให้แรงพี่เฟรมตกอ่ะ
เหงาวะ
ขอบคุณ10
แล้วอ่ะ
ถ้าหากความรักเป็นการเรียนรู้
ดวงจากป้อนค่ะ
คงมีคุณครูเป็นคุณเท่านั้น
ไม่มีความรักด้วย
แต่คงไม่
เพลง
อุ้ย
พี่เฟรมจะตกอ่ะ ได้ดูด้วย
เฮ้ยทีมนี้โคตรโหดอ่ะ โดยเฉพาะพี่เฟรม
ปืนเฟรมอะนะ
ได้
Hi เฟรมเฟรมสวัสดีนิชาครับสวัสดีครับ ใครได้แฟนตัวยงแล้วนะคะ ทักแชท Facebook ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเฟรมทยอยรับ add ให้นะ ทักว่ารับ add หน่อยนะคะ เดี๋ยว add ไปนะคะ
สวย
ระเบิด ตาพาไปสัตว์
สวย ฮะ
นะ ใครเป็นอะไรนะ
ขาสั่น
พูดอะไรแปลก
ฟ้า
ระเบิดแล้วใครเป็นอะไรเหรอเมื่อกี้
ๆเจ็บ
ไอ้ฟ้าเงิบไอ้ฟ้าเงิบระเบิด
เอาหนึ่ง
ไอ้หลามเจ็บพี่เตอร์เอาหน่อย
แอตตามอยู่นี่
ไหว
แล้ว
อีกตัวหนึ่งอยู่สายแกนะแก
เอาสี่สี่
คนท้ายคนท้าย
40เลยว่ะชิวๆปอกกล้วย
ชิวๆบอกว่าเข้าปากเหมือนบอก พูดอะไรวะ
ฟ้าถ้าสมมติว่าห้องไหนที่เออเข้าไปแล้วเออแบบพาพี่เฟรมตกนี้ก็
ปล่อยให้พี่เฟรมเป็นหนึ่งหนึ่งนะ
ต้องถามนะ
โอ้โห
ปล่อยพี่เฟรมเป็นหนึ่งหนึ่งไปนะ
อยู่ข้างบนข้างบน
พี่เฟรมจัดการเลยเดี๋ยวบีมันองครักษ์
ไปไม่ได้ เลือดไม่ไหวอ่ะ เขาน่าจะมีซองไหม
พี่เฟรมถ้าใจเรามันได้สักอย่างอ่ะไม่มีอะไรไม่ได้หรอกจำไว้
ตรงควง
เอาเหรอ เอาใจเข้าสู้เหรอ
ได้
ปืนไม่สน
เอ้ามันอยู่ไหนวะ
ใจเรามันเกินร้อยอยู่แล้วนาย
ไปดิ ใช่ครับ
เรามันโนหนึ่งอยู่แล้ว
นี่ยืนรอเลย
เหรอวะ
ยืนเต้นรออย่างรอ
เอียง
นั่น
อ้าว
สวย
เป็นไงเอา
เอสพี่
พี่เฟรมเขายิงทักให้ อย่าทักให้ทักมาหาผมอุ้ย เกินไป มาเอาสาวๆจากเพจเฟรมไปได้ไง
ใครวะนั่น นั่นไง MVP บอก
clan เต็มยังว่างอีก2ที่ค่ะ วันนี้เปิด test นะคะเรารวมหัวใจให้เขานะ เดี๋ยวสัก 2,000 ไลค์ละกันเขาถึงจะเปิด test clan นะคะ อันดับแรกให้ถึง 1,000 ไลค์ก่อนเดี๋ยวเราสร้างห้องกัน
โคตรหล่อ
วันนี้มีแจกเพชรแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะคะ ส่วนกิจกรรมบัตรเปลี่ยนชื่อที่ได้มาฟรีเนี่ยจะมีของพี่ติ๊กนะคะ อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะ กิจกรรม Fearless นะคะ อยู่ด้านล่างนะ ตรงปฏิทินนะคะ ผมสมัครได้ไหมเอาความสามารถเข้าสู้ ที่นี่ไม่มีเส้นสายอะ ถึงแม้เราจะถูกใจนายเป็นพิเศษก็ตาม หนูได้แฟนตัวยงแล้วทักแชทด้านล่างได้เลยนะคะ บอกว่าแฟนตัวยงรับ add หน่อยนะคะเฟยก็จะทยอย add ไปนะคะ เอ้ยทยอยรับ add นะคะ ไม่เอาสาวเอาผู้บ่าว เลือกได้ด้วยเหรอจังหวะเนี้ย